แล้วนี่เดี๋ยวก็มาขามใหญ่นี่
ฮะอยู่บ้านกะเหลืองบ่
จ้าเดี๋ยวก็มาขามใหญ่นี่นี่
เออเดี๋ยวเราอาละวาดจังไดเดี๋ยวเราเหตุการณ์ฟังก่อนเป็นจังไดฮะ
มันเคยแนวนั้นฉันเมามาอาละวาดบอกลูกก็แม่เมยเว้าแล้วก็ตี
ฮะ เอาบ่
อืม
โอ้ตีลูกตีเมีย
เออมันตีค่อยไหลเธอแล้วค่อยก็ลงมาแจ้ง
ตายละโอ
แจ้งกำนันชุกก่อนนั่นนะค่อยไปแจ้งกำนันนะมันเอากำปั้นอัดอันนี้ค่อยน่ะเออดังค่อยละอ้อ
้ บ่ เอาบ่ ตายละโอ
ตาค่อยน้ำนี่ซ้ำเนาหมด้
ครับ
กำนันว่าว่า คันจะเฮอจับเฮอน่ะ
เออ
ต้อง กำลังตีอยู่ตีแล้วพ่อไปแจ้งเฮอมันตีเดียวอยู่
ฮะ เอ อโอ้บัดนี้ บัดนี้เราเฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้
ค่อยก็มีจัดค่ะมันอาละวาดนะค่อยมันมาให้ลูกให้ลูก
อ้าวบ่ อ๋ออาละวาดอยู่ในเฮือนอยู่บ่
เออ
อ๋อไป
อัน ค่อยมาแจ้งเธอนึงน่ะ
อ๋อ โอเค
ค่อยมาแจ้งเธอนึงน่ะ
ไป่ะจ้ะ
มันเอาปืน
โอ้ห้ามเมียก็
มันจะยิงค่อยแล้วค่อยละ
อ้าวมีปืนบ่บ่
ตะเก้าแล้วในนี้นะตำรวจเอาไปแล้วปืนเพิ่นน่ะ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวนี้นี่บ่มีแม่นบ่
เออ
อ๋อโอเค
กลับ ค่อยละกลับเล่าปืนยังขึ้นเอ็นนี้เพิ่นจะยิงค่อยน่ะก็ค่อยละลงมาแจ้งน่ะ
โอ้ ครับ โอเค
อืมมันโตใหญ่เลย
เอาบ่ ป้าโอเคเดี๋ยวพาไปเฮือนเลย
ซ้ำคอยบ่
ตะเก้าน่ะใหญ่อีหลีแล้วเดี๋ยวนี้มันกินเหล้าดูแล้วมันจ่อยแล้วเดี๋ยวนี้อืม
อ่าเออเออเดี๋ยวนี้เลยซ้ำนี่บ่ดิ
อืม
โอเคก็เอาบ่อยู่เดี๋ยวสิแจ้ง
มันมันคู่เธอ มันคู่เธอเมา
อันยายพาไปเด้อเออเฮือนหลังไหน
เอ้ย นี่นี่มาค่อย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวยายขี่น้ำผมสิขี่ตาม โอ้ โอ้สวัสดีครับโอ้อันนี้บ่สามียาย แม่นบ่โอ้ คุยกันสวัสดีครับ ตายแล้ว คุณลุง <laughs> เจ้าตีเมียบ่ดิอุ้ยตายแล้วคือบอกคุยกันดีๆ
น้องจ้อย
เอาสิเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตดูกระเป๋าก่อนเด้ออ่ะเดี๋ยว
ผมรู้ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตดูกระเป๋าก่อนเด้อโอเค
บ่มีเราบ่มีเราบ่มีหยังบ่มีหยัง
เออเดี๋ยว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 พูดให้เจ้าหน้าที่เพิ่นอ่ะคุณลุงเดี๋ยวลุกก่อนเด้อลุกขึ้นเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ขอตรวจสอบหน่อยอ่ะลุกขึ้นยืนก่อนครับ
เฮ้ยผมจะเป็นตำรวจตายกันเลย เฮ้ยผู้กอง
ลุกมาเนี่ย
ครับผมเดี๋ยวลุกขึ้นยืนก่อนเออลุกขึ้นยืนก่อนมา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 
ลุกมาลุกมา
โอเคบัดนี้หันหลังให้เพิ่นเด้อเดี๋ยวเพิ่นสิตรวจค้นตัวเพื่อความปลอดภัยบ่มีหยังดอก
ครับ บ่มีหยังหรอก
เออโอเคเด้อให้ยกขึ้นไว้
เฮ้ยผมเองงานขึ้นเลย
เออนะเพื่อความปลอดภัยเด้อ
ผมผิดแล้วพี่น้องผมเป็นแล้วครับ
ตายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ เออเออเดี๋ยวตายจะเมาเฮียง
ขอโทษขอโทษ อย่าไปยับมันนี่มันลอยเด้อมันดี
เดี๋ยว เมียงไม่หัน
ดูนี่มือเปล่า
มันเลยไม่พูดเลยนะ
เออตายแล้วคุณลุงเอาสิ โอ้เจ้าเมาเลยตีลูกตีเมียเสียพาไปโรงพักก่อนนะเนาะ เอออ่ะเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวกุญแจมือเด้อ
แม่ไหนหมู
เออ
ฮะ
แม่ไหนน้อง
ได้ควบคุมไปโรงพักก่อนเด้อ
ไปนอนที่พูดอะไรไป
อ่ะโอเคมาเดี๋ยวใส่กุญแจมือเด้ออ่ะอย่าขัดขืนเด้อพอดีใส่กุญแจมือโอเค
อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อ
เอ อตามระเบียบคุณลุงเอ้ยเออตามระเบียบตามระเบียบตามระเบียบ
เฮ้ยผมมันไม่ได้ผิดหรอก
เออโอเค ไปเดี๋ยวไปไว้ในรถเลยบาทนี้เดี๋ยวเขาสิคุยกับญาติเขาเสียวจังได <laughs> สวัสดีครับเอออันนี้เป็นลูกบ่
หลาน
อ๋อหลานเอออ่าบาทนี้มาคุยกันหน่อย เออสิเฮ็ดไดกับเราละบาดนี้เราเมาหยังเฮ้อเมาเหล้าหรือเมายาหรือเมาอะไร
มันไปหากินจักมันกินไปเลยครับเมามาแล้วแนวนี้ตลอด
อ๋อบ่ เออสิเมาเหล้าซื่อมั้ง
เออคันคันไม่ได้เริ่มก็ให้เงินกันไปได้เริ่มก็ให้กันบ้าน
ฮะเดี๋ยว
แล้วก็มีพ่อแล้วก็มากันเอาเรื่องกับลูกกับเมีย
อ๋อบ่เย้เดี๋ยวปกติ กับเราบ่เมาไปเด้
คันมีเมาเนี่ยมีเป็นไปเลยมีเมานะ
อ่าบ่ สิเฮ็ดจังไดล่ะ
แต่มันเมามันต้องเป็นในนี้ตลอดทุกงาน
เออเอาบ่เออแล้วเราเมาดุบ่
อืมแต่เดี๋ยวนี้น่ะเมาดุเดี๋ยวนี้น่ะ
เออ
มามื้อหนึ่งสองมื้อกินอีก
เมาเหล้าบ่
ค่อยก็มีจักอย่างเขาไม่ได้ไปน้ำมัน
เอาเอาสิ เนาะอืมไอ้เรื่องนี้ตำรวจก็บ่จักเดี๋ยวสิเอาไปหาหมอดีกว่าให้หมอ หาทางแก้เพื่ออาจสิมีกินยาหรือฉีดยาเมียง
ค่อยมีจักว่ามันเมาพี่เหลือแต่ละเทินแต่มันเป็นในนี้ตลอด
ก็ได้ เออ อ๋อเออเขาเอาไปบำบัดไว้ไงสิเนาะ
เฮาแบบเฮาอัน
เออ
แบบเฮายกนอนนี่มันจะมีนอนมันก็จะหาเรื่องซะก่อน
ครับ อ่าบ่โอ้
อืม
ตายแล้วเออเพื่อเป็นบำบัดเซาเหล้าเซาหยังได้เอาสิเดี๋ยวสิพาไปบำบัดแล้วกัน เดี๋ยวมื้อนี้สิขังไว้โรงพักซะก่อนเด้อคืนนี้บาดนี้มื้อเช้าย้ายไปติดต่อโรงพยาบาลเด้
โรงพยาบาลเฮา
แม่โรงพยาบาลดงหลวงนี่ว่าอยากเอาหมอนี่มาบำบัดบ่แน่ใจจัก เราเสพยาบ่หรือเมาเหล้านี่เออหัก เมามาเสียระบาดที่ลูกที่เมียอย่างเว้าให้หมอเข้าใจเดี๋ยวหมอเขาสิอันนี้อยู่ดอก
ตลอด อืม
นะครับเนาะบาดนี้ติดต่อแล้วนี่ ติดต่อคุณหมอแล้วกะบุยเบอร์โรงพักเดี๋ยวมีมอไซค์บ่
อืม
เออเดี๋ยวติดต่อคุณหมอแล้วขี่มาแจ้งตำรวจโรงพักเด้อว่าติดต่อหมอแล้วให้ตำรวจ โรงพักไปเอาตัวหมอนี่ไปโรงพยาบาลนะครับเดี๋ยวผมจะบอกตำรวจชุดต่อไปดอก เออ เนาะ
ค่ะ
เออแล้วมีเบอร์โรงพักบ่
ก็ไม่ได้
เออโทรเอาก็ได้เออบ่ได้เดี๋ยวเขียนให้กัน เออขับโทรบ่ติดก็ยังขี่รถไปบอกตำรวจแล้วกัน
แต่จะรู้จัก อืม แต่จะรู้จักคนคนนี้นะเขาถามคนแถวนี้เขารู้จักหมด
อ๋อบ่เออ โอ้ยเออนั่นละครับ
บ่มีหยังเนาะ ได้แต่ยาสูบก็ได้
ไปเข้าไปเอ้ยบ่ได้ยาสูบนี่ มันเหม็นนะพี่ขังอีกเมาผู้ตนวุ่นวายอีกแล้ว
ของได้เนาะ
ของเบิดเลยนะ ได้นะอันนี้เมาบ่รู้เรื่อง